โลกที่หมุนเร็วจนใจวิ่งตามไม่ทัน โยมโยมครับ เคยไหมที่รู้สึกว่าโลกใบนี้หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน เราต้องรีบปรับตัว รีบเรียนรู้ รีบวิ่งตามให้ทันโลก จนบางทีก็รู้สึกเหนื่อยล้า หายใจไม่ทั่วท้อง เหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันหยุดพัก แท้จริงแล้ว โลกหมุนไปตามธรรมชาติ แต่ใจเราที่วิ่งตามต่างหากที่สร้างความวุ่นวาย เราถูกสอนให้เชื่อว่าการวิ่งตามโลกคือการก้าวหน้า คือการพัฒนา แต่หลักธรรมสอนให้เรามองว่า การหยุดพักบ้าง การกลับมาอยู่กับตัวเองบ้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เปรียบเสมือนลมหายใจที่เราต้องมีทั้งหายใจเข้าและหายใจออก เพื่อให้ร่างกายสมดุล ในโลกของการทำงานที่ความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ การยึดติดกับสิ่งเดิมๆ การปฏิเสธการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็อาจทำให้เราตามไม่ทัน แต่ในขณะเดียวกัน การวิ่งตามกระแสทุกอย่างโดยขาดสติ ก็ทำให้เราหลงทาง และเสียความเป็นตัวเองไปได้ง่ายๆ การนำหลักธรรมมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบัน ไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่เป็นการมีสติในการรับรู้ การเลือกเฟ้นข้อมูล การปรับตัวอย่างมีปัญญา และการรู้จักพอในสิ่งที่เรามี เมื่อใจเราสงบ ไม่วิ่งวุ่นไปตามกระแสโลกภายนอก เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมั่นคง ไม่ว่าจะในบทบาทใดหรือในอาชีพใด เพราะเมื่อใจหยุดนิ่ง โลกก็จะดูช้าลง